Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องชีวิตสัตว์ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ จะมีอะไรเรามาชมกันนะคะเด็กๆ สัตว์ป่านะคะมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมนะคะทำให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศนะคะ แต่ในปัจจุบันนะคะ สัตว์ป่าเนี่ยมีจำนวนลดลงมากนะคะ เราจึงต้องมีวิธีการป้องกันและแก้ไขนะคะ ไม่ให้สัตว์ป่ามีจำนวนลดลงจนถึงสูญพันธุ์นะคะเด็กๆดูนะคะ วิธีการที่1นะคะ คือเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้นะคะ เพราะว่าป่าไม้เนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งหาอาหารของสัตว์ป่านะคะ การบุกรุกเข้าไปตัดไม้ทำลายป่านะคะ จะทำให้สัตว์ป่าเนี่ยมีจำนวนลดลงนะคะ เพราะว่าการที่ป่าไม้ถูกทำลายนะคะ เมื่อที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะคะ ถูกทำลายสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของสัตว์เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ และทำให้ปริมาณของสัตว์ป่าเนี่ยมีจำนวนลดน้อยลงนะคะ วิธีการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้นะคะ 1เลยนะคะ คือช่วยกันนะคะ รณรงค์นะคะ ไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่านะคะ 2 คือเราต้องช่วยกันนะคะ ปลูกป่านะคะ ทดแทนป่าไม้ที่ถูกตัดทำลายไปนะคะ 3 คือหากพบเห็นคนตัดไม้ทำลายป่านะคะ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้ทราบนะคะ วิธีการที่2นะคะ จำกัดการล่าสัตว์ค่ะ การล่าสัตว์ของมนุษย์นะคะ เด็กๆ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ปริมาณของสัตว์ป่าเนี่ยลดจำนวนลงนะคะ จนถึงทำให้สัตว์บางชนิดนะคะ เกิดการสูญพันธุ์นะคะ การล่าสัตว์ของมนุษย์นะคะ บางครั้งนะคะ ไม่ได้ล่าเพื่อนำมาไว้เป็นอาหารนะคะ แต่ทำเพื่อความสนุก ล่าเพื่อความเพลิดเพลิน และล่าในจำนวนที่มากเกินไปนะคะ ทำให้สัตว์มีจำนวนลดลงมากนะคะ วิธีการจำกัดการล่าสัตว์นะคะ 1 เลยนะคะ ออกกฎหมายห้ามล่าสัตว์ป่าบางชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะคะ 2 คือห้ามล่าสัตว์ป่าในพื้นที่บางแห่งนะคะ เช่นในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีอุทยานแห่งชาติ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่า และสุดท้ายนะคะ ห้ามล่าสัตว์ในฤดูผสมพันธุ์หรือฤดูวางไข่นะคะ โดยนะคะ ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยกรมประมงนะคะ ออกกฎนะคะ งดจับปลาในช่วงฤดูวางไข่นะคะ ช่วงฤดูวางไข่ช่วงที่ปลาช่วงที่สัตว์น้ำมีไข่นะคะ ระหว่างกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนกันยายนของทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆถ้าไปตลาดแล้วพบเห็นว่ามีพ่อค้าหรือแม่ค้านะคะนำสัตว์น้ำหรือสัตว์ต่างๆที่มีไข่อยู่ในท้องนะคะ ในฤดูวางไข่มาวางขายนะคะ นักเรียนพยายามอย่าซื้อนะคะ เพราะว่าการซื้อเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมให้ชาวประมงหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำสัตว์น้ำมาขายอีกนะคะ เพื่อที่จะให้สัตว์นะคะได้มีโอกาสขยายพันธุ์แล้วก็เพิ่มจำนวนประชากรในธรรมชาติเพิ่มขึ้นนะคะเด็กๆวิธีการที่3นะคะคือการเพาะพันธุ์เพิ่มจำนวนสัตว์ป่านะคะที่มีจำนวนน้อยหรือใกล้สูญพันธุ์แล้วนะคะ โดยนะคะในประเทศไทยนะคะมีการจัดตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าในประเทศไทยนะคะจำนวน 24 แห่งทั่วประเทศไทยนะคะเพื่อเพิ่มจำนวนประชากรสัตว์ป่านะคะ คุณครูนำภาพมา2ที่นะคะ ด้านบนคือสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาค้อนะคะ ใครเคยไปบ้างไหมคะ ด้านล่างนะคะคือสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพังงานะคะ มีหน้าที่เพาะเลี้ยงสัตว์ป่านะคะ ที่มีจำนวนน้อยแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นจังหวัดที่อยู่ติดชายทะเลนะคะ ก็จะมีการจัดตั้งธนาคารปูม้านะคะ เป็นการอนุรักษ์และเพิ่มจำนวนปูม้าในธรรมชาติให้มีมากขึ้นนะคะ วิธีการที่4นะคะ คือการลดปริมาณขยะพลาสติกลงนะคะ โดยขยะพลาสติกที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ จะสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงต่อสัตว์ป่านะคะ ทั้งสัตว์บกแล้วก็สัตว์น้ำนะคะ 70% ของพลาสติกนะคะ จะถูกใช้แล้วทิ้งเลยนะคะ มีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ที่นำกลับมาใช้ใหม่ โดยขยะพลาสติกพวกนี้นะคะ ใช้เวลาหลายร้อยปีก็ยังไม่ย่อยสลายนะคะ ในแต่ละปีก็จะมีขยะจำนวนมหาศาลนะคะ ที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์นะคะ โดยเศษซากของพลาสติกนะคะ จะเข้าไปเกี่ยวติดยึดพันตามร่างกาย ครีบหางของสัตว์ต่างๆนะคะ นักเรียนดูในภาพนะคะ นี่คือผลกระทบของ ขยะที่มีผลกระทบต่อสัตว์ป่านะคะ โดยเฉพาะสัตว์น้ำนะคะ โดยสัตว์บางชนิดนะคะ มีจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่เข้าใจผิดคิดว่าพลาสติกนะคะ ที่มีหน้าตาคล้ายแมงกะพรุนหรือสาหร่ายเนี่ยเป็นอาหารนะคะ พวกมันเลยกินเข้าไปสุดท้ายสัตว์พวกนี้ก็จะตายลงนะคะเด็กๆ วิธีการลดปริมาณขยะนะคะที่เราช่วยกันได้นะคะ 1 เลยคือการลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะ 2 คือใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ 3 นะคะไม่ทิ้งขยะนอกถังขยะนะคะ และสุดท้ายนะคะ 4 ทำการแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้งนะคะ เพื่อง่ายต่อการจัดการขยะในขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆวันนี้นะคะจบแล้วนะคะ สรุปให้คุณครูนิดนึงนะคะ สาระสำคัญการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ มี 4 วิธีด้วยกันนะคะ 1 คือการอนุรักษ์ป่าไม้นะคะ ที่เป็นบ้านแล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ป่านั่นเองนะคะ 2 คือจำกัดการล่าสัตว์ลงนะคะ เพื่อให้สัตว์มีปริมาณเพิ่มขึ้น 3 นะคะ เพาะพันธุ์สัตว์ให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือมีจำนวนน้อยลงนะคะ และสุดท้ายนะคะสำคัญมากๆเลย 4 นะคะ ลดปริมาณขยะลงนะคะ เพื่อให้สัตว์ป่าของเรานะคะ อยู่กับเราไปนานๆนะคะเด็กๆวันนี้นะคะมีการบ้านนะคะ 1 หน้านะคะ การบ้านคือใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ใบงานที่ 11 นะคะนักเรียน ให้นักเรียน เขียนเครื่องหมายนะคะ ถูกหน้าข้อที่ถูก และเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิดนะคะ นักเรียนมี 18 ข้อนะคะ เติมให้ถูกต้องนะคะ มี 18 ข้อนะคะ นักเรียน วันนี้นะคะจบแล้วนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทำการบ้านมานะคะ เด็กๆ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ บ๊ายบาย